อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะคะ โอ้โห หนุ่มหล่อหน้าใสความสามารถเพียบ เห็นมาตั้งแต่เด็กๆ ปัจจุบันยังไงก็อย่างนั้นเลย โดมปกรณ์ลัมสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับพี่เปิ้ลครับสวัสดีคุณผู้ชมครับ
เห็นไหมยังไงก็อย่างนั้นเลย หน้าใสตลอดกาล
เหรอฮะอย่างนั้นเลยเหรอพี่
อย่างนั้นเลยอ่ะเห็นตั้งแต่แบบว่าเด็กๆอยู่เลยเนาะอ่ะงั้นเรามาคุยกันในวัยเด็กก่อนดีกว่านะคะ
โอ้โห ครับ ครับผม
เกิดที่ไหนคะ
เกิดที่กรุงเทพครับเกิดที่กรุงเทพใช่ครับ
กรุงเทพใช่ไหมคะเพราะหลายคนยังสับสนว่าเอ๊ะ
คุณพ่อเป็นคนสิงคโปร์ครับแล้วคุณแม่ก็อุ้มท้อง
ใช่เกิดสิงคโปร์หรือไทย อืม
โดมจนถึงประมาณ8เดือนแล้วคุณแม่เนี่ยก็อยากจะให้เราเนี่ยเกิดที่เมืองไทยก็เลยกลับมาก็ทันเวลาพอดีกลับมาได้
อืม อืม ทันเวลาโอ้โหสั่งได้เลยนะ
กัดมาแป๊บเดียว <laughs> กัดมาแป๊บเดียวก็คลอดเลยฮะ
แล้วพี่น้องกี่คนคะ
ลูกคนเดียวเลยครับ
ลูกคนเดียวเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เลยตั้งชื่อโดมเลยเหมือนกับ
โดมเนี่ยจริงๆคือคุณพ่อเป็นคนสิงคโปร์แล้วคุณพ่ออยากให้ชื่อโดมินิก
โดม โดมินิกอ่า
เหมือนใช่เป็นเซนต์โดมินิก
อ่า
ทีนี้คุณแม่ก็หาชื่อเราอยู่มันมีเรื่องที่ตลกมากคือว่าคุณแม่เอ๊ะจะชื่อเล่นอะไรดีเพลินตอนท้องเนี่ยเพื่อนชอบเอาเป็นเหมือนเป็นไวน์เป็นแชมเปญเป็นชื่อดอมพิริยองเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อชื่อเออ
D จุด O จุด
เออเออ
M จุดมาให้คุณแม่ดื่ม
โอ้ยชื่อไฮโซนะ
บำรุงครรภ์
<laughs> บำรุงคำจริงเหรอ
<laughs> บำรุงครรภ์แม่ก็ดื่มแบบวันละแก้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
ก็เห็นเป็น DOM มันคล้องกับโดมินิกพอดีก็เลยโดมแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า อ๋อแต่ชื่อภาษาอังกฤษคือโดมินิกใช่ไหม
โดมินิกครับ
อ่าแล้วปกรณ์นะ
ปกรณ์ก็คือหลังจากคลอดแล้วเนี่ยเดิมเลยคุณแม่คือเราคลอดมาตัวใหญ่มากครับประมาณ 3.8
อ๋อ
คุณแม่โดนบล็อกหลังสลบแต่ก่อนเนี่ยก็ต้องแจ้งชื่อเลยพยาบาลตั้งชื่อให้ว่าเด็กชายสยาม
อืม
<laughs> ชื่อแรกในใบเกิดเป็นสยามสยามลำ
<laughs> เออเออแปลกดีเลยสยามเรา
ซึ่ง <laughs> คุณแม่ตื่นมาแม่โอ๊ยไม่ได้ไม่ชอบชื่อชมมากอะไรเงี้ยก็คือแบบแม่คุณแม่ไม่เปลี่ยนชื่อก็ไปให้พระ
<laughs> อ๋อก็เลยไปเป็นปกรณ์
ใช่ครับเป็นปกรณ์ใช่ครับ
อืมค่ะแล้วพอเป็นลูกชายคนเดียวเนี่ย
ครับ ครับ
ได้รับการดูแลแบบไหนบ้างแบบ
คือจริงๆแล้วบางคนคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าไม่เลยคุณแม่ผมค่อนข้างจะเป็นคนดุอะแล้วก็เลี้ยงแบบเลี้ยงด้วยไม้เรียวพอสมควรนะใช่ครับไม่ได้แบบเลี้ยงแบบเป็นโอเป็นคุณหนูเป็นไม่ใช่เลยครับคือว่ากันไปตามเรื่องเลย
ประคบประหงมมะ อืม จริงเหรออืม อืมอืม อืม
เด็กๆโดนตีบ่อยมาก
อืม
เพราะว่าเราก็ค่อนข้างซนด้วยล่ะครับ
อืม
ก็
ซนนี่ซนแบบไหนฮะซนแบบ
ซนเล่นไปออกไปเตะบอลกับเพื่อนกลับมาดึกอะไรเงี้ยจะเป็นอย่างนั้นชอบขี่จักรยานขี่จากบ้านไปแบบ
อ๋อ อืมอืมตั้งแต่เด็กๆเลย
ไปเขาดินนะฮะเป็น10 โล
อืม นะ ขี่จากบ้านไปเขาดินแล้วบ้านอยู่ไหนคะ
บ้านอยู่ไกลเลยฮะไกลจากเขาดินเยอะบ้านแต่ก่อนอยู่ตรงแถวเขาเรียกว่าอินธรรมระ
อืมสุทธิสาร
สุทธิสาร
อืมตายแล้วก็ไกลเนาะกว่าจะมาถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิมาโอ้โห
ไปเขาดินไกลครับ ใช่ใช่ขี่ไปเขาดิน แม่กลับมาแม่ตีแทบขาลายไปหืมดเลยเพราะว่า
อ ม สรุปแล้วใครดุกว่ากันพ่อหรือแม่
คุณพ่อเนี่ยจะอยู่กับโดมถึงแค่ประมาณ4 ขวบแล้วคุณพ่อก็จะแยกไป
อืม อืมอยู่สิงคโปร์เหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืมค่ะทีนี้เนี่ยเวลาอยู่กับลูกชายกับแม่เนี่ยเวลาที่ไปด้วยกันเนี่ยแล้วเราคุณแม่เขากลัวไหมหมายถึงว่าเอ๊ะแบบไปเป็นลูกชายคนเดียวแล้วแบบว่าสนิทกับแม่กลัวแบบว่าจะแบบเราจะเลี้ยงยังไงหรืออะไรอย่างนี้ไหมมีไหม
ครับ อืม คุณแม่ก็ผมว่ามีเหมือนกันนะแต่ว่าแกไม่พูด
อืม
คงกลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวลูกเป็นตุ๊ดเปล่าวะอะไรเงี้ยอยู่กับแม่ตอน
<laughs> กำลังจะพูดอย่างนั้นแหละ
มีเหมือนกันนะฮะคือผมก็แบบดูเหมือนว่าอาการแกก็พยายามมองๆเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าเอ๊ะ
เออ อืม
อะไรเงี้ยแต่ท้ายสุดก็ไม่ใช่ใช่
แต่ไม่ สนซะงั้นอืมค่ะแล้วเรียนก็คือเรียนในเมืองไทยเลยใช่ไหมคะตั้งแต่เด็กๆอืม
ซนซะใช่ครับ เรียนโรงเรียนไทยตั้งแต่เด็กครับ คือ
มาจากโรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนปานพันธ์ครับเรียนเรวดีต่อปานพันธ์
ปานพันธ์ โอ้เรวดีเลยโรงเรียนเดียวกับพี่นะตอนเด็กๆอ่ะพี่ก็เรวดี
ใช่ครับ จริงหรือเปล่าครับเหรอครับ
อืม
ใช่ครับโรงเรียนเรวดี
เรวดีแล้วไปต่อปานพันธ์
ปานพันธ์ใช่ครับ
จนถึงมัธยมเลยเหรอคะ
จนถึงมัธยมปลายเลยครับ
อืมแล้วเรื่องดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆไหมคะ
มาตั้งแต่ประมาณป.6 ครับ
เหรอ
ใช่ครับป .6
ป .6 ก็กี่ขวบเองอะ
ป .6 ตอนนั้นเนี่ย
ยังไม่ 10อะ
ใช่ยังไม่10ครับยังไม่10ตอนนั้นเนี่ย
เออ ทำอะไรคะตอนนั้น
ชอบนูโวครับ
อืม
แล้วก็มี <laughs> ชอบพี่โจนูโวมากแล้วก็มีเพื่อนชวนบอกเฮ้ยเนี่ยพี่ๆเขาจะมาเล่นที่โลกดนตรี ไปดูกันมาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราบอกเอาดิก็เลยแบบโหแต่งตัวพยายามแต่งตัวเหมือนพี่โจนูโวมากจำได้ตอนนั้นพี่โจใส่เสื้อสีขาวพับแขนเสื้อใส่ใช่ครับชุดสุดๆไปเลย
อืม อ๋อใช่ใช่ชุดแรกใช่ไหมอืม อืมอืม
โอ้ผมนั่งรถไปดูกับพี่โจ ไปดูพี่โจกับเพื่อนตั้งแต่ประมาณแบบ6:30สมัยนั้นโลกดนตรี6
อืม
โมงเช้านะฮะยังไม่ได้อยู่ข้างหน้าเลยนะพี่เปิ้ล
จริงเหรอ
6 โมงนี้อยู่กลางๆเขามารอกันตั้งแต่ตี
อ๋อ
5 อะไรแบบเนี้ย
โอ้โหนี่นะเพิ่งรู้เลยเนี่ยไปโลกดนตรีกับเขาด้วย
ไปครับเด็กมากจ่ายเงิน1
เออ เออ
บาท
เออ
เด็กมากแล้วก็เอ้ยอยากดูมากอะไรเงี้ยมีพี่เสกสรรอะไร
เออ เออ
จำได้กลับบ้านมาแบบโอ้โหแบบอินมากรู้สึกแบบเราอยากเป็นพี่โจ
เออ อืมตาย
เจอพี่โจปัจจุบันนี้ยังบอกพี่โจเลยครับเคยพี่โจเคยไปออกรายการด้วยกันมาแล้วแล้วยังบอกพี่โจนี่คือแบบ
พี่โจปลื้มเลยเนี่ย อืม อืม
inspiration ของผมแบบของจริงก็กลับบ้านมาก็ขอคุณแม่ว่าอยากไปเรียนดนตรีสมัยนั้นดนตรีบ้านเราก็เรียนสยามกุลการอะไรเงี้ยครับก็ไปเรียน
อืม อืม อ่าอ่า ก็คือเรียนกีตาร์เลย
กีตาร์เลยครับ
กีตาร์เป็นเครื่องดนตรีชิ้นแรกเลย
เครื่องชิ้นแรกที่จับมาเลยใช่ครับ
แล้วเพลงเล่นเพลงที่เล่นแรกๆก็นูโวเลยเหรอคะ
นูโวเลยครับโอ้โหแบบเนี่ยพวกสุดๆไปเลยไมโครอะไรคือผมเป็นเด็กที่โตมาในยุคนั้นผมเชื่อว่าถ้าใครสัก
อ๋อ อ๋อ อืม ยุคเพลงไทยกำลังบูมพอดี
ใช่ครับเพลงไทยในยุคที่เป็นพี่ป้อมเป็น 80 ปลายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
80 น่ะอ่า ค่ะ ค่ะโอ้โหเห็นไหมคะดูสิแล้วทุกวันนี้เลยเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยเป็นโดมปกรณ์ลัมที่แบบว่าเออมีดนตรีในหัวใจตั้งแต่เด็กๆนะคะซึ่งคุณแม่ก็ไม่ว่าอะไร
ใช่ ครับ คุณแม่ไม่ว่าเลยครับคุณแม่ไม่ว่าเลย
อืมเพราะว่าเรื่องการเรียนของเราสบายๆอยู่แล้วหรือว่ายังไงฮะเรียนเป็นไงบ้าง
ก็คือผมเป็นเด็กเรียนกลางๆนะครับไม่ได้ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่นะครับเด็กๆเรียนอย่างกลางๆมาตลอดแล้วเล่นดนตรีก็แบบเริ่มจริงจังขึ้นเรื่อยๆมีวงกับเพื่อนมีอะไรอย่างนั้นเลยจนคุณแม่ก็เห็นว่าเออมันก็ทำสองอย่างไปในเวลาเดียวกันได้ดีอะไรเงี้ยก็โอเค
ค่ะ อืม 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 อ่า แล้วเริ่มมีวงตอนไหนคะก็
มีวงมหนึ่งมีแล้วครับมหนึ่งเริ่มเล่นเพลงสากลเล่นเพลง
อ๋อ
Guns N' Roses เล่นเพลง Nirvana อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ อ๋อ
Manic Street Preacher อะไรสมัยนั้นเล่นแบบนั้นครับ
เออ นี่ก็คือใครๆก็ต้องยอมรับอะนะว่าเขาเป็นหนุ่มหล่อนี่หล่อมาตั้งแต่เด็กป่ะ
<laughs> เด็กๆ ไม่รู้ครับก็หน้าจีนๆนะหน้าดูเป็นฮะจีนมากกว่า
เหรอ แปลว่าเวลาเจอใครคนทักไหมต้องบอกต้องมาจับแก้มมาทักมาอะไรไหม
มีเหมือนกันคือเด็กๆเนี่ยอัธยาศัยดียิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับคนก็จะชอบมาเล่นมาอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วเรา
อืม อืม อืมคนชมตั้งแต่เด็กไหม
ก็มีเหมือนกันครับเพราะว่าถ่ายโฆษณาถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กใช่ครับก็เลยคนรู้สึกว่าเอ้ยน้องคนนี้ไงถ่ายโฆษณานู่นนี่เด็กๆคือผมกวาดเรียบเลยนะฮะ
อ๋อ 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 อืม แล้วจริงเหรอ
ทุกอันนะฮะทุกโฆษณา
<laughs> เฮ้ยทำไมกวาดไปจนถึงตอนโตเลยเนี่ย
กวาดเรียบ แต่ว่าเด็กๆก็คือไม่ได้ได้เงินเยอะแหละเป็นเหมือนตัวแสดงในโฆษณายังไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่าก็โอ้โห50-60โฆษณาเนี่ยถ่ายมาหมด
อ่า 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 จริงเหรอ
ใช่ครับ
ห้าไม่ใช่ห้าหกนะห้าหกสิบ
10ใช่ครับ
50 ถึง 60โฆษณา
ใช่ครับพี่เปิ้ล
โอ้โห
เยอะมากๆคือ
ตั้งแต่กี่ขวบคะ
ถ่ายมาตั้งแต่2ขวบครับ
โอ้ยตายแล้ว
จริงๆครับ
ทำเงินตั้งแต่2 ขวบคิดดู
2 ขวบเริ่มแล้วฮะโฆษณานมผ้าอ้อมโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยมาตลอด
อือหือ กวาดหมดทุกอย่างเลย
ใช่ครับสินค้าพวกเครื่องดื่มต่างๆนมไมโลโอวัลตินอะไรถ่ายมาหมดฮะ
อ่า โอ้โห โอ้โห
ถ่ายมาหมดจริงๆ
โอ้โหไม่น่าเชื่อคิดดูเด็กอย่างขนาดนี้วัยรุ่นจะขนาดไหนสาวตรึมแน่นอน
ตั้งแต่เด็ก ใช่
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้คุยกันต่อค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ